นะคะ ฟังทางนี้เลยสำหรับใครที่ได้หมายศาลแล้วไม่ได้ไปศาลหรือใครที่ไม่เห็นหมายศาลแล้วจู่ๆมาวันหนึ่งก็คือว่าได้เอกสารที่มันเป็นคำสั่งศาลหรือเขาเรียกว่าคำบังคับนะคะ ต้องบอกแบบนี้หมายศาลเนี่ยเขาส่งตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านค่ะทุกคนนะคะหมายศาลส่วนใหญ่ที่หมายเจอนะ เจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยเขาจะส่วนมากเขาจะชอบนำส่งในช่วงวันหยุดอะเสาร์อาทิตย์อะนะคะ จะมีใครเซ็นรับหรือไม่มีใครเซ็นรับเขาจะแปะหมายหรือแขวนหมายไว้หน้าบ้านนะ แล้วมันจะมีประทับตาตรงในหมายศาลเลยบอกเลยว่าไม่มีผู้รับโดยชอบนะคะ ให้มีผลในทันทีก็นั่นหมายความว่าต่อให้จะมีใครเซ็นรับหรือไม่มีใครเซ็นรับนะคะ เมื่อมีการนำส่งหมายศาลแล้วก็คือให้มีผลในทันที ถือว่าจำเลยเนี่ยรับรู้แล้วว่าอ่ะเนี่ยหมายศาลนำส่งแล้วนะ อย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยหมายศาลส่งตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านทุกคนดูดีๆ เพราะบางคนทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนที่อยู่คนละที่ก็มีนะคะ อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่ให้สังเกตแล้วก็ให้เข้าใจไว้เลยว่ามันจะส่งตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน แล้วทีนี้ถ้าหากใครที่ไม่ได้ไปศาลแล้วกลับมาบ้านแล้วมาเจอเอกสารที่มันเป็นเอกสารแผ่นเดียว พี่ไหมอันนี้มันมีเอกสารจากหมายมันเป็นหมายศาลแผ่นเดียว ตัวนั้นน่ะนะคะ สังเกตดูง่ายๆเลย หลังจากที่เราไม่ได้ไปศาลเนี่ย15 วันหรือ 30 วันเขาจะมีการส่งคำบังคับมาให้คำบังคับหรือว่าคำสั่งศาลนะคะศาลมีคำสั่งให้จำเลยชำระหนี้ตามยอดที่โจทก์ฟ้อง แต่ในยอดหนี้ตัวนั้นขึ้นอยู่กับจำเลยเนี่ยจะไปคุยกันกับโจทก์เองว่าจะตกลงจ่ายกันยังไง แต่ถ้าหลังจากที่ได้รับคำบังคับแล้วหาว่าอ่ะขึ้นศาลอะไรไปเรียบร้อยแล้วจำเลยยังเพิกเฉยยังนิ่งเฉยระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปเป็นปีแล้วนะคะ ยังไม่สามารถชำระหนี้ได้ โจทก์เขาสามารถขอศาลแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อทำการสืบทรัพย์ต่อไปได้ สุดท้ายแล้วถ้าจำเลยมีทรัพย์ก็สามารถที่จะ ยึดทรัพย์ได้ ถ้าเกิดว่าได้หมายแจ้งยึดแล้วไม่มีการไปเคลียร์หนี้ปิดหนี้นะคะ ก็จะทรัพย์นั้นก็จะโดนประกาศขายทอดนั่นเอง ขายทอดได้เท่าไหร่ก็เอามาหักกับ หักหนี้กับเจ้าหนี้ที่บังคับคดีนั่นเองค่ะ ขั้นตอนกระบวนการของคดีแพ่งจะมีเท่านี้นะ ส่วนใครที่ บอกว่าพี่ไหมหนูจะติดคุกไหม คดีแพ่งไม่มีโทษจำคุก แต่คดีแพ่งจะโดนอายัดยึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดใช้หนี้นั่นเองค่ะ ทุกคน อันนี้ให้เข้าใจแบบนี้ตั้งหลักตั้งสติดีๆ ได้เอกสารอะไรมาดูไม่ออกดูไม่เป็นถ่ายมาให้ไหมดูให้ได้ค่ะ เดี๋ยวไหมดูให้นะ คืออยากจะเป็นกำลังใจจริงๆ เพราะอะไร เพราะไหมก็คือคนคนหนึ่งที่ล้มเหลวเพราะหนี้สินนี่แหละทุกคน แล้วไหมเอาประสบการณ์ตัวเองที่เคยเจอมาเอามาเล่าเอามาแชร์ เพื่อให้มันเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นประสบการณ์ เผื่อว่ามันอาจจะช่วยหลายๆ คนที่มาติดตามไหมได้นะคะ หลายคนก็มาฟังไหมก็พี่ไหมหนูมีกำลังใจมากเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเวลาที่พี่พูดอะเหมือนมันแทงใจดำหนูจังเลยทำไมพี่แบบเอ้ยพูดแล้วแบบเหมือนเห็นภาพได้เลย เพราะอะไรเพราะไหมก็ผ่านจุดนี้มาเหมือนกัน ไม่ได้ออกมาในจุดที่แบบเอ้ยฉันโลกสวยฉันประสบความสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยไหมก็คือข้าราชการคนนึงนี่แหละทุกคนข้าราชการตัวน้อยๆคนนึงที่ ล้มเหลวจริงๆนะคะ บางทีไหมเรียกมันว่าอุบัติเหตุชีวิต ก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญ บทเรียนราคาแพงจริงๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคนที่ติดตาม แล้วก็ยังไงไหมเป็นกำลังใจให้ หากใครมีข้อคำถามนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ เดี๋ยวไหมมาทำคลิปตอบให้ อยากจะให้ไหมทำคลิปในประเด็นไหนก็แจ้งไว้ได้เลย แต่ถ้าใครที่อยากจะโทรคุยโทรปรึกษากับพี่ไหมโดยส่วนตัวนะคะ ก็สามารถลงคอร์สโทรคุยโทรปรึกษากับพี่ไหมได้เลยค่ะ